โอเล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 โอเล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 โอเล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 รายมนต์ได้ทุกอย่าง โอเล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 โอเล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 โอเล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 แค่เธอช่วยบอกกับฉัน โอเล
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคน มาทำเสื้อผ้าแบบคลิปที่ขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ อย่างอื่นเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือ 1. แอป ibisPaint ครับ ก็คือสามารถหาโหลดได้ตาม แอป Play Store หรือว่า Apple Store ได้เลยนะครับ แล้วก็แอปต่อมาที่เราต้องมีนะครับก็คือ CapCut นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย
โอเคครับทุกคนพอเราแบบว่าเข้ามาหน้าเกมสิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือ การเปลี่ยนชุดตัวละครให้เป็นชุดว่ายน้ำสีเขียว พร้อมกับตัวมงกุฎนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าเกม พอเราเข้ามาที่หน้าเกมใช่ไหมครับ ก็กดที่ Shall Edit หลังจากนั้นก็ทำการปรับเปลี่ยนตัวมงกุฎบนหัวทำให้มันกลายเป็นสร้อยนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ กดตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดลงให้มันมาพอดีที่คอ แล้วก็กดปรับให้มันกลายเป็นสร้อยคอแบบ feel อลาดินหรือ feel แบบอินเดียอาหรับลาตีนะครับ แล้วก็มาที่ตัว head นะครับ กดที่มงกุฎแล้วก็ปรับตามคลิปอีกเหมือนเคยครับ เพื่อทำให้มันกลายเป็น ที่บนหัวครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรแต่ทำแบบนี้ครับ โอเคครับพอทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ชุดออกมาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวาร์ปไปที่ตะเกียงนี่ตะเกียงแก้วของเรา เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมก็ทำตามคลิปเลยครับ คลิปก็อาจจะไวนิดนึงนะครับ ก็พยายามดูอย่ากระพริบตานะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ทำแบบนี้ครับ ก็ทำปากขยับเพื่อให้มันเนียนกับตัวเกมนะครับทุกคน พอได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เข้า ibisPaint แล้วก็ทำการวาดรูปเสริมแต่งเสื้อแบบเป็น green screen เข้าไปนะครับ โดยในการวาดเสื้อเนี่ยให้แนะนำวาดที่ layer 2นะครับ เพราะเวลาเราผิดพลาดมา เวลาเราลบมันจะได้ไม่ลบภาพตัวอื่นไปด้วย จริงๆก็คือควรวาดใน layer 2นั่นแหละครับ ไม่ควรไปวาดทับกับภาพเลยนะครับ แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็ทำตามคลิปได้เลยก็วาดไป วาดให้มันออกมาเป็นชุดตามที่เราชอบเลยครับ ว่าเราชอบชุดประมาณไหนเราก็วาดออกมาประมาณนั้นครับ ก็วาดไปเรื่อยๆครับ จนออกมาเป็นชุดแนวจินนี่หรือว่าแบบยักษ์ในตะเกียงนะครับ ก็แม่มดอะไรแบบนี้ครับ พอเราวาดรูปอะไรเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกออกมาเป็นแบบไม่มีพื้นหลัง เราก็เข้ามาที่ CapCut ครับ ในส่วนตรงนี้พอเราเพิ่มคลิปเราก็กดไปที่ตัวเครื่องมือคำว่าภาพซ้อนนะครับ ในส่วนตรงนี้เราเลือกภาพที่เป็นชุดสีเขียวที่เราทำเป็น green screen ไว้นะครับ แล้วก็ปรับพอดีให้กับหน้าจอแบบนี้มันก็จะได้แบบนี้ครับ พอเราปรับให้พอดีเสร็จมันก็จะเป็นชุดออกมาแบบนี้ แล้วก็ตัวละครของเรามันก็จะขยับแขนด้วยนะครับ ก็กดทำการบันทึกครับ หลังจากนั้นพอเราบันทึกเสร็จเนี่ย เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปโดยการเลื่อนคลิปลง แล้วก็กดที่ภาพซ้อนเหมือนเดิมครับ ต่อมาเราเข้าที่เครื่องมือคัตเอาท์แล้วก็ทำการปรับ chroma key โดยตัวเลือกสีเขียวนะครับ เพื่อลบตัวสีเขียวออก และนำรูปชุดจินนี่มาใส่ครับ ก็ปรับตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ปรับเป็น layer อันที่ 1 ครับ ก็จะประมาณแบบนี้ครับ ก็ปรับภาพให้มันพอดีกับตัวละครของเรานะครับ พอเราได้ชุดตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ทำการกดบันทึกคลิปได้เลยครับ ก็จะเป็นการจบการทำชุดแนวอาหรับราตรีหรือว่าพ่อมดแม่มดจากละครเรื่องแม่มดน้อยหัวใจมนตรานะครับ ช่อง Sugar Film ของเราก็ขอฝากซีรีส์ Sakura School Simulator เรื่องแม่มดน้อยหัวใจมนตราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ